มาแล้วไอเทมเมเนียเปิดให้บริการใหม่ แพลตฟอร์มซื้อขายไอเทมเกม เงินในเกม และไอดีเกมที่ใหญ่ที่สุดจากเกาหลี ช่วยให้เกมเมอร์สามารถซื้อขายไอเทมเกม และไอดีเกมได้อย่างปลอดภัย โปรโมชั่นโค้ดส่วนลดมีให้เราเลือกหลายรูปแบบ คุ้มทุกโปรโมชั่น หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผม HallCoolGamer
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ว่าตอนนี้นะผมเราเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Hayate นะครับผมมาแล้วครับผมก็
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
Hayate ผมหยิบมาเจอกับมาลอดฝั่งตรงข้ามนะครับผมทุกคนอ่า ก็ไม่รู้ว่ามาลอดจะสู้หอนเออไม่ใช่ดิ Hayate ได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนอ่ะ เราต้องมารอดูครับผม Hayate เอาละครับผมแล้วเหมือนผมจะเจออลิสน้อยนะ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เหมือนจะปล่อยให้เทลยืนกับเออลินดินนะครับผมแล้วทำไมมา ถึงมาช่วยบนได้เนี่ยอลิสน้อย เหมือนเขาจะรู้นะ เพราะผมเอา Hayate มากด มาหลอกนะครับผมโอ้ว้าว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 เกินไปเฮ้ยฮัลโหลอะไรครับเนี่ยผมทำอะไรให้คุณโอ้โห แต่ว่ากดเขาน่าจะกดมาสามคนนะเออ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เขาพยายามไม่ให้ไม่ให้ผมเล่นเลย
เอาไปกิน
เหมือนพยายามแบบ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันปะล่ะดิทันปะล่ะตายนะ
First blood! มังกรฟาดฟัน
ลาก่อนลา
You have
โจมตี
ก่อน
defeated an enemy!
อลิส
เอาเดี๋ยวมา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 
ดาวกระจาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดิมาหลอกมาตี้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 สู้เปล่า
เอาไปกิน
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็เดี๋ยวเราจะออกเป็นสาย slow แล้วกันนะครับผมทุกคนอ่ะ ขอเป็นทารอนก่อนละกันเดี๋ยวออกเป็นสาย slow เพื่อไม่ให้มาหลอกเดินนะครับผม จะแบบไม่ให้เดินเลยผมบอกเลย
ความรีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ไม่ต้องเล่นอือฮึ แต่เหมือนเราจะได้บูมาฟรีๆ ปาดไปดิเออ เอาเดี๋ยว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 
An enemy has been defeated.
สบาย ครับ มามามาไปไหนเอาไปไหนเอามาตี้เฮ้ยเกินไป
ไปกิน
จ่ายต้องจ่ายผมต้องจ่ายออกนะ
And Slayer have appeared.
ก็โหดมาเร็วเกินเหมือนจะมาบูหรือเปล่า
ดาวกระจาย เอาไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่าอ่าแจกเหรอ
แรง
You have defeated an enemy.
แจกเหรอแจกเหรอ
Double kill.
แจกเหรอ แจกเหรอน้องหนูหนู จะแจกก็ไม่บอก
โจมตี
ไม่บอกพี่เลยน้อง
โจมตี เทวดัส
ขิงหน่อยละกัน เฮ้ยแล้วเหมือนจะเอาโอ้โหจะกลับบ้านแล้วเหมือนนาตยาจะเอา ไหวเหรอเพื่อนนี่ไม่ไหวนะเนี่ย
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
แทงหน่อยนายาแทงหน่อยแทงหน่อย โอเค
เร็วขึ้น
นายาแทงให้นะครับผม
แรงขึ้น
เพราะว่าไม่ไหวนะ
ดุดันขึ้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลือดโลเลือดโลเลือดโลผมต้องกลับบ้านนะ มาเก็บอ้อยไปแล้วนะผมสองหนึ่งเอ่อหนึ่งสองนะผมสกอร์อ้อย ก็เหมือนว่าเขาจะมาแจกให้ผมคิวเล่นๆนะ
สักวัน
ป้อมเลน Dark ของเรา
ข้าจะขึ้นไปอยู่
อ่ะ
ถูกโจมตี
บนจุดสูงสุดให้ได้
แล้วทีนี้ก็ยังไงต่อล่ะครับผม ไลฮอนเก็บไปสามแล้วนะครับผมทุกคน
เอาไปกิน
เดี๋ยวออกสายสโลว์ผมจะไม่ให้มาหลอกเขาเดินนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเล่นได้นะทุกคนอ่า
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เราต้องวิ่งไปเติมเลนกลางด้วยนะครับผมเราได้มังกรมานั่นแล้วเหมือนจะเลนกลางยังไงอุ้ยเทลจะตาย แต่มาหลอกเขาหายว่ะทุกคนอ๋ออยู่ ยังอยู่เลนบนนะครับผมเขาซุ่มนะเขาซุ่มเขาซุ่ม อ่าแล้วแต่ผมต้องสี่ยังไม่สี่นาทีนะ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เฮ้ตอนนี้ผมลงมาเติมล่างนะครับผม
เอาไปกิน คมมีดนับ
An ally has been defeated.
เฮ้ย ตายไปเนี่ยโอ้โห
Enemy double kill.
มี flicker ออกไม่ทันลืมไปนะครับ ตายเลยอยากได้อะไร อยากได้ mage เขานะมากกันเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาแต่เหมือนเลนล่างเราจะฟรีเลนบนเราก็ฟรีนะครับผมเลนบนเขาก็ฟรีเราก็ฟรีล่างครับเอายังไง
ความโกลาหลคือพลังที่
กำลังไป
ฝากทีดีโอ้เหมือนจะไม่ทันหรือเปล่าจังหวะนี้
แท้จริง
ไม่น่าทันนะครับผม นาคอนมัวแต่ยังไง ทันไหมเอาทันอยู่นะ ยังเหลือป้อมนะครับผมยังเหลือป้อม เฮ้ย อันนี้อันตีมั่วแล้วอันตีมั่วแล้วอันตีออกมั่วแล้ว เอาละครับผมจังหวะนี้สามสองสามสี่สี่สามยังไงเหมือนจะอาริจะไม่มีบูนะครับผม
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
เฮ้ย
โปรยปลายเป็นสายฝน
You have defeated an enemy.
ฟิกก่อนแล้วค่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คุณไอบิด
An enemy has been defeated.
เอาล่ะนี้เรากดได้นะเรากดได้นะเรากดไหวนะ ป้อมแน่ๆผมบอกเลยอุ้ยสวยอ่ะ
เอาไป
Enemy ultimate.
ได้แล้วหรือเปล่าได้แล้ว
Shut down.
แล้วคือผมต้องเข้าไปเอาข้างหน้า ความ อยากได้นะ
Your team has destroyed a tower.
วีรา
โอเคครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผมหนึ่งหนึ่งเทวนากับลินลิส เหมือนเทลจะฟิกไปแล้วนะแล้วนี่เอาไม่เอาป้อมล่ะเพื่อนอ้าวอ้าวอ้าวอ๋อหลอกหลอกหลอก โอเคครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะออกเป็นสาย slow นะครับผม
An ally has been defeated.
เป็น ฟอร์เกตนะครับผม ออกสายสีฟ้าเพื่อไม่ให้มาหลอดเดินนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวจะขึ้น damage ด้วยนะเป็น critical นะครับผม
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเหลือกันน้อยนึงนะครับผมเหมือนว่าจะไม่มีใครมาสกิดเลนบนเราเนาะ จะมีใครมาสกิดเลนผมหรือเปล่า
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เขาก็จะพยายามปล่อย creep ดันนะครับผมเพื่อ ไม่ต้องมาตีไง โอเคเลนกลางสองตัวนะครับผมผม แต่อ้อยไปไหนอะผมไม่รู้อ่ะอ้อยอยู่ล่างนะอ้อยอยู่ล่างโอเคครับผมอ้อยอยู่ล่างเรา
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
save เอาบนเรา save แล้วนะครับผมโอเคจังหวะนี้บนเรา save แล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สองสองยังไงครับผมเลนล่างจังหวะนี้โอ้อลิติสตายนะครับผม
An ally has been defeated.
แต่อ้อยเขา low เหมือนกันนะ
ดาวกระจาย
Your tower has been destroyed.
โจมตีโจมตี วีรา
สวยดิ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเพื่อนเรายิงห่างๆยังห่วงแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
เอาไปกิน
ผมยิงห่างๆยังห่วงแล้วอะโอ้มก็เกินไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
Enemy ultimate.
เกิดนาคอล่วงไปแล้ววะทุกคน เกินไป เกินไปเปล่าอยู่ไปเนี่ยอยู่ไปเนี่ยอยู่ไปเนี่ยไม่อยู่นะครับ มาหลังเขาต้องมาเติมบนอยู่ดีนะ โอเค โอ้โดดถึงกระโดดช็อกใส่ผมเลยนะครับผมเอาเมื่อกี้ทำไรหืม
ความรีบร้อน
เปรี้ยวเหรอเมื่อกี้ทำไรเปรี้ยวเหรอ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 
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เปรี้ยวเหรอฮะ เปรี้ยวเหรอน้องเปรี้ยวเหรอ
คมมีด
You have defeated an enemy.
น้องหืมหืม เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรพี่มาแล้ววะ เห็นตะไกลเลยวะ ตีแน่นอนอ้าว อุ้ย อ้อยจะตายโอ้โห
You have been defeated.
ฉีดแรงจัดเลยนะครับผมเหมือนเทโออานะจะอยู่ล่างนะ
Dragon and Slayer have evolved.
แต่ว่าเราก็
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เราก็เอาได้นะ
พันแห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ไหวนะคอสไหวเอ
An enemy has been defeated.
อไหวแน่นอนนะคอส ยังไงก็ทันนะครับผม ลงไปปิดขนาดนั้น ตัวหลุดเนี่ยตัวหลุด โอ้โดนตันบ้าทุกคน เฮ้ยเฮ้ยโคโดฟอร์
ดาวกระจาย
An enemy has been defeated.
ดัก โอ้ไม่ทัน
Has been defeated.
ความภักดีจากนินจา
อ้อย อีกคือไปแล้วนะ
มีราคามหาศาล
สวัสดี
Shut down.
เอาแล้วเราก็ต้องกดเลนกลางนะครับผมจังหวะนี้ ขึ้นคีย์ก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคน
Your team has destroyed a tower.
กันผมทีกันผมทีกันผมทีเซฟผมที
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตายอ้อยตายอุ้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ย เทล เทวนาถ ไม่เล่นครับผมผมไม่เล่นด้วย ถ้าผมเล่นผมน่าจะตายนะครับผมทุกคน ขอแยกกลับบ้านสักครู่แล้วกันนะครับผมนาขอจังหวะนี้ยังไงโอ้โหสวยอะล้วงเข้าไปล้วง
An enemy has been defeated.
สักวัน
เทลครับรอดไหมอลิตันยังไงเทลซอยอะไรตัวซอยต่อ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
รอดรอดรอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รอดนะครับผม
An ally has been defeated.
โอ้โหเพื่อนมา
Your tower has been destroyed.
save อ่ะ เพื่อนเขา save อ่ะทุกคน ผมไล่ไม่ได้อ่ะผมถ้าผมไล่ต่อผมตายแน่ เพื่อนเขามา save ทันนะครับผมมา
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
โอ้โหโคนฟอร์ดีที่อย่างแรงอ่ะ คือเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า แล้วจังหวะนี้เหมือนว่าเลนบน เขาไม่มีใครเอาไปบนเลนบนเลยนะทุกคน เช็คเช็คเช็คต้องเช็คนะครับผมเช็คทุกพุ่มเหมือนจะอยู่เลนล่างกันนะครับผมอ้าวนะคอสใจเย็นเพื่อน
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
นายโดนตันนายจบข่าวนะครับผมมีตันสองนะ ตันหนึ่งไม่พอตันสอง
เอาไปกิน
มีเสริมนะ อันนี้ผมต้องให้ ช่วยเติมกลางนะผมกลางก็สี่อห้าแล้วนะครับผม เหมือนว่า
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เหมือนว่าจะหายไปอยู่เลน ยังไง เอาเอาไม่หลุดนะไม่หลุดนะเพื่อนไม่หลุดนะ เฮ้ยโดนยก
An ally has been defeated.
ว่าแล้วงานงอกไอ้พอแล้วโอ้
You have been defeated.
โห อลิสมา เช็คดิเช็คดิเช็คดิ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เช็คดิ โอเคเราจะขึ้นมาสาย สายสีฟ้านะครับผมสายสีฟ้า นี่แหละ คือเอาจริงๆผมเล่นสายสโลว์เพื่อไม่ให้
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
จะได้ไม่ต้องเดิน โอกาสเขามาเติมจะได้น้อยๆลงแต่เหมือนเราคุมโซนแล้วนะผมคุมโซนแล้วนะ ถ้าผมทำเวฟบนทันป่าวะ ผมว่าผมไปขออนุญาตไปทำบนก่อนแล้วกันนะ เพื่อให้ง่าย
เอาไปกิน
ผิดผิดหรือเปล่าเลนกลางเขาเข้าอยู่นะ โอเคกลางครับผมเออสักตัว มังกรก็ได้ dark ก็ได้แต่ต้องดาว dark นะ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
Your team has destroyed a tower.
ดาวกระจาย
โอเคครับผมจังหวะนี้ก็เราก็ทำการ ปล่อยนะปล่อย
เอาไปกิน
ปล่อยไม่ทันว่ะทุกคนมาหลอดมา
ดาวกระจาย
เฮ้ย
You have defeated an enemy.
อ่าเนี่ยแหละครับผมจังหวะที่ผมรอคอยใส่สโล
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย
You have been defeated.
โอ้เดินยึกยัก ตายมาหลอดไม่รอดเดี๋ยวแล้วนะครับผมลินิต วิ่งอยู่กันกี่ตัว
An
สี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เทลอยู่นะครับผม แต่ว่าป่าเขาไม่อยู่
An enemy has been defeated.
โอ้ยสวย ดีสวยดีสวยดีเติมดีเติมเอ๋อยู่นี่
An ally has been defeated.
ว่า
An ally has been defeated.
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ผมว่าผม ตัดไหมเนี่ย รออยู่รออยู่รับเบอร์รออยู่
Your team has destroyed a tower.
ยังอยู่นะยังอยู่นะเขายังอยู่นะ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
สวนดิสวนดินี่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
You have defeated an enemy.
สาย slow ครับผมสาย slow แน่นอนนะครับผมทุกคน
Infinite Slayer has appeared.
ครับคือ
Prepare for the final battle.
คือเข้าไป slow ปุ๊บ เขามีอลิน้อยหอยสังนะครับผม ตอนนี้ช่วงจังหวะช่วงชุลมุนต้องเช็คนะครับผมเช็คทุกพุ่ม จะเปิดหรอยังไงหรือยังไง
ดาวกระจาย
สวยดิ
เอาไปกิน
ตายอยู่แล้วมาหลอดไม่รอดสวยโอ้แต่คือคือใหญ่เกินให้เอาคือบังเกอร์มาไว้ขนาดเนี้ยนาคอสเลนกลางหรือเปล่าหรือยังไงจังหวะนี้
You have defeated an enemy.
นาคอสเหมือนจะขึ้นไปปิดแล้วนะครับผม ยังไงขึ้นไปปิดแล้วนาคอสปิดได้ไหม เอาละครับผมผมก็ไป Mission Impossible นะครับผมแถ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 ม เออเออ mission ไม่
An enemy has been defeated.
ได้งามไส้
You have been defeated.
โอ้โหจะไป mission นะไม่ได้นะ จะโดน Dark Slayer หรือเปล่านะครับผม
จะเริ่มเท่านั้น
เพราะว่าไม่มีใครไปเติมดูเลยอ๋ออ้อยเหมือนจะ ไม่รอด เออบูผมจะให้นาคอนะครับผมผมไม่แย่งแล้วนะ จู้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 ผิดเลนเฉย
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ก็เหมือนจะพยายามรวมเลนกลางนะครับผม ก็เลนบนก็พยายามไล่ให้นะครับผม
เอาไปกิน
เอออย่าแย่งตังค์สิเพื่อน เราก็ให้นายแล้ว โอ้โห นะครับเหมือนจะพยายามมากดกวนกันนะครับเอาเหมือนเขาจะมารวมนะ
สักวัน
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น บอลดัมเหมือนจะไม่อยู่ล่าง เหมือนจะอยู่ล่างนะครับผม เอาเอาอลิสน้อยยังไง โอ้โห ผมเอาไม่เข้าเลยนะ ยังไงครับ จบเกมหรือเปล่า
ดาวกระจาย
Fall into my trap.
ไม่ได้นะครับผม
เอาไปกิน
อุ้ยมาเราโดด สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าต้องพยายามทำ เวฟล่างนะโอ้โหนาคอตายว่ะทุกคน
Enemy bloodbath.
ไม่ โอ้แล้วเทลฟอยยังหนักเลยทุกคน
An ally has been defeated.
เล่นไม่ออกแล้วนะเล่นไม่ได้นะ โอ้เล่นไม่ได้แล้วว่ะทุกคน
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
Your team has destroyed a tower.
ไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
นี่ไปเกิดเรามาแล้ว ไหวไหมเนี่ยทุกคนคิดว่าว่าไหวไหม
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
โอ้จุ๊บปาดจุ๊บใส่เลือดทีเดียวนะครับผม
ดาวกระจาย
ขออนุญาตล้มเลิกล้มเลิกไปก่อนนะครับผมทุกคนขอขึ้นคีก่อนแล้วกัน แต่ว่าคีไม่ได้ ต้องเป็น
สักวัน
เอ่อมอร์นิ่งนะครับผมเอาเป็นมอร์นิ่งก่อนทุกคน
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
Your tower has been destroyed.
เอาไปกิน ยะ
ก็เปลี่ยนเป็น Morning Star แล้วนะครับผมเพราะว่ามีไตเกิดเล่นแล้ว
ดาวกระจาย
Your tower has been destroyed.
Dark สุดท้ายนะครับผม Dark Slayer สุดท้าย
เร็ว
เอาเหมือนจะได้เนี่ย
Infinite Slayer has been defeated.
ดุดันขึ้น
สวยดิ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 สวย
เอาไปกิน
โอ้เขาเอาแต่ผมนะเนี่ยโอ้เกินไป
Shut down.
เกินไปแล้วโอ้โห
ดาวกระจาย
แล้วผมเหมือนจะตายด้วยนะเนี่ย
เอาไปกิน ดาวกระจาย
โอ้โหอลิส
เอาไปกิน
An enemy has been defeated.
ยิงบ้านแล้วครับผมจังหวะนี้ฮอนขอยิงบ้านขออนุญาตยิง
An ally has been defeated.
บ้านนะครับผมตีตุ๋ยตุ๋ย
An ally has been defeated.
ตุ๋ยบ้านที นึง โอ้โหไม่แตก
Enemy double kill.
ตุ๋ยบ้านไม่แตกนะครับผมทุกคนโอ้เหลือห้าร้อยสี่สิบแปดเหลือไว้ทำไม เสียดายว่ะทุกคน ตอนนั้นน่ะ
รวมตัว
แต่ว่าผมว่าเราต้องรีบจบนะครับผมเหมือนมาหลอดจะหลุดหรือเปล่า
ความรีบร้อน
ปิดได้ไหม
ก่อให้เกิดข้อ
รวมตัวโจมตี
เอาเอาเอา
มาหลอก
ปิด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 
รวมตัว
ปิดไม่ได้ไม่ปิดกันนี้ อาริสน้อยตาย แล้วนะครับผม
You have defeated an enemy.
สุดยอดไอฮอน
รวมตัว
ถมได้เนี่ย
เลือดของฉันเหลือน้อย
โอ้นาคอสโลจัดเลยทุกคน
Fall into my trap.
ถอย
ความภักดีจากนินจา
ถอย
มีราคามหาศาล
เฮ้ย
ถอย
พอถอยปุ๊บมันใส่แล้วเนี่ย
ถอย
I see all. An ally has been defeated.
ถอย
เฮ้ยอะไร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 
You have defeated an enemy.
อืมอะไรอะไรครับผมอะไรครับผม อยู่ๆคุณมาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผม
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด
An enemy has been defeated.
ตรง
โอเคครับผมผมได้เคียวมาแล้วทุกคน
ถอย บัฟฟ้าศัตรู
รอบคอบไม่ใช่
ก็พยายาม
ยังไม่เกิด
ความขี้ขลาด
An
ต้องการกำลัง
สวยครับ
enemy has
เสริม
ผม
been defeated.
โอ้โหมาทันมาทุกคนเอา dark ได้เนี่ยเอา dark dark
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอา dark เอา dark
โจมตี
dark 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 น่าจะได้นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ครับผม
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ก็ขออนุญาตเป็นเซตตายเกิดเหมือนเดิมนะครับผมคุณผู้ชม
ระวังพุ่มไม้ด้วย รวมตัว
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหตีขนาดนี้แล้ว
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้
ต้องตีข้างหลังนะ
ถอย
โอเค
เร็วขึ้น
ตอนนี้ Dark Slayer เป็นตัวตัดสินแล้วนะครับผมทุกคน
แรงขึ้น ดุดันขึ้น
เกมก็นานเกินนะครับผม
Ultimate.
ผมถึงก็ต้องฟิกออกอะ จ่ายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมอะผมจ่ายเยอะมากทุกคนแล้วเหมือนตัวอะไรเข้าไป เพื่อนเราเข้าไปหรือเปล่าหรือยังไงเพื่อนเราเหมือนจะ
ถอย
เอาต้องเอาเว็บบนนะ
เลนถอย ระวังด้วย
An ally has been defeated.
โอ้โหแล้วลีเราตายว่ะทุกคน
ถอย
อยากจบมากเลยนะครับผมจังหวะนี้ แต่จบไม่ได้ว่ะทุกคน
ถอย
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ผมจะไปเลนบนแล้วนะครับผมอ่ะ ก็พยายามจะรีบจบนะ ต้องรีบจบแล้วนะครับผม
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด ดาวกระจาย
An ally has been defeated.
โดนนะ ขอตายว่ะทุกคน โดนดักเล่น โอ้โห
ถอย
เกมนี้ไม่รู้จะจบยังไงนะครับผม ไม่รู้ว่าจะจบได้หรือเปล่านะครับผมทุกคน เกมมันตึงเกินนะ
ความรีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ยี่สิบนาทีกว่าแล้วนะครับผมจะครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่จบนะเกม
ถอย
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
จบไม่ได้ มันจบได้นะครับผมมันจบได้ เกมมันไม่ควรตึงขนาดนี้นะครับผม
ถอย
เกมมันตึงมัน มันจบได้แล้วเนี่ย ทำไมมันจบไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมทุกคน
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ถอยมาถอยมา
ถอย
โอ้แล้วใครเอาหินมาเลิกบล่าโอ้หินเยอะจัด
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
โอ้ตันผมด้วยโอ้โหแล้วเหมือนจะเอา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เหมือนจะต้องถอยนะเนี่ย สวยได้อ้อยนะครับผม
Shut down. Into my trap.
ถอย
ช่วยดิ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 โอเค
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เดินเลยหรือไง
ดาวกระจาย คราวของข้าแล้วสินะ
จบได้นะ จบแล้วนะครับผมเรียบร้อยโอ้โหเกมมันนานจัดนะครับผมทุกคน แล้วเหมือนเขาพยายามล้วงผมสุดชีวิตนะ
Victory!
ไม่ล้วงลินดิสเลยนะล้วงแต่ผมนะครับผมทุกคนอ่ะ ทำเต็มที่นะครับผมสุดยอดมากทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้ละกันนะครับผมทุกคนอ่ะ ได้แต่ละดาวมันช่างยากเย็นเหลือเกินนะครับผมทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stamp. Two hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan.